คาดว่าวันนี้เนี่ยผมจะรวยแน่ๆ เพราะว่าเรื่องราวที่ปอนนำมาฝากทุกคนในวันนี้ครับเป็นเรื่องของทองนั่นเองครับ ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาผลิตทองจากพลาสติกกันแล้วนะครับ และจากการตรวจสอบค่าของทองคำครับ ก็ทำให้ยืนยันได้เลยครับว่าทองที่ได้นี้ยังคงความเป็นทองคำ 18K ไว้ไม่ต่างจากทองคำปกติเลยครับ โอ้โห มันจะเป็นไปได้ยังไง ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะเสียฉันน่ะเสียใครอยากตัวเลี่ยมทองฉันน่ะเสียฉันน่ะสิ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้ พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาด เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับ และวันนี้ครับอยู่กับผมปอนภควัฒน์รัตนสิริอัมภัยครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมร้องเพลงมาตั้งแต่ต้นรายการเลย คาดว่าวันนี้เนี่ยผมจะรวยแน่ๆ เพราะว่าเรื่องราวที่ปอนนำมาฝากทุกคนในวันนี้ครับเป็นเรื่องของทองนั่นเองครับ ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาผลิตทองจากพลาสติกกันแล้วนะครับ โอ้โห มันจะเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันครับ ถ้าพูดถึงทองคำแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันคงเป็นอะไรที่ใครหลาย ๆ คนปรารถนาใช่ไหมล่ะครับ แต่อย่างว่าแหละทองเนี่ยมันค่อนข้างจะมีราคาพอตัวเลยทีเดียว แต่เมื่อไม่นานมานี้ครับมีนักวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งสมาพันธ์รัฐสวิสในนครซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับได้คิดค้นทองคำที่ใช้พลาสติกเป็นองค์ประกอบแทนโลหะทำให้มันเนี่ยมีน้ำหนักที่เบากว่าปกติถึง 10 เท่าเลยทีเดียวครับ โดยปกติแล้วนะครับทองคำ 18K หรือ 18 กรัตนั้นจะมีส่วนผสมของทองคำอยู่ถึง 75% ส่วนอีก 25% เนี่ยจะเป็นโลหะอื่นๆครับ เช่นเงิน ทองแดง หรือสังกะสี ซึ่งจะมีความหนาแน่นประมาณ 15 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรครับ แต่ทีมนักวิจัยเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนองค์ประกอบเหล่านั้นด้วยการฝังแผ่นผลึกนาโนคริสตัลทองคำไว้ในเมทริกซ์ที่ทำจากเส้นใยโปรตีนครับและน้ำยางโพลิเมอร์ โดยขั้นแรกครับจะเทส่วนผสมลงในน้ำเพื่อสร้างการกระจายตัวของสาร จากนั้นครับเขาก็จะเติมเกลือเข้าไปเพื่อให้เปลี่ยนสภาพเป็นเจล ต่อมาจะแทนที่น้ำด้วยแอลกอฮอล์แล้วนำไปเข้าเครื่องแรงดันสูงที่อัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในตัวเจล เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์จับตัวเข้ากับเจลเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เจลแข็งน้ำหนักเบา และขั้นตอนสุดท้ายครับนำเจลแข็งนี้ไปเข้าเครื่องหลอมครับทำให้ได้เป็นก้อนทองคำออกมาครับ ซึ่งจะมีน้ำหนักที่เบามากๆ เบากว่าทองคำปกติถึง 10 เท่าเลยทีเดียวครับ และจากการตรวจสอบค่าของทองคำครับ ก็ทำให้ยืนยันได้เลยครับว่าทองที่ได้นี้ยังคงความเป็นทองคำ 18K ไว้ไม่ต่างจากทองคำปกติเลยครับ เพียงแค่มันมีน้ำหนักที่เบาขึ้นเท่านั้นเองครับ ในอนาคตทองคำรูปแบบใหม่นี้อาจจะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ เพื่อช่วยลดน้ำหนักของอุปกรณ์ต่างๆ ลงได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์หลายชนิดเนี่ยต้องใช้ทองคำเป็นส่วนประกอบ หรือมันอาจจะถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมนาฬิกา และเครื่องประดับก็เป็นไปได้เหมือนกัน นอกจากนี้ครับยังเหมาะสำหรับใช้เร่งปฏิกิริยาทางเคมี หรือการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับแหมถือว่าเป็นทองรูปแบบใหม่ที่เจ๋งจริง ๆ เลยนะครับ และในช่วงหน้าครับปอนมีสาระน่ารู้มาฝากกันเช่นเคยครับ ห้ามพลาดนะครับ